วันนี้เราจะมาบอก 3 เหตุผลที่จะทำให้คุณเลือกจี้ไต้สำเร็จจาก Nunta Leather กันค่ะ ข้อที่ 1 เหล็กขึ้นรูปที่โรงงานใช้หนา 2 มิลลิเมตร เป็นเหล็กหนาอย่างดี ทิป หากใช้เหล็กบางจะทำให้รองเท้าเสียรูปทรงได้ง่าย ข้อที่ 2 ที่ลายผลิตของเรามีเครื่องดัดจี้ไต้ ให้จี้ไต้โค้งเข้ารูปกับหุ่นรองเท้าของลูกค้า เพราะลูกค้าแต่ละท่านมีแบบหุ่นที่รูปทรงแตกต่างกัน การที่เราดัดจี้ไต้ให้โค้งเข้ารูปกับหุ่นนั้น จะทำให้งานของลูกค้าออกมาตรงตามแบบและมีความสวยงาม ข้อที่ 3 ขอบงานนั้นเป็นสิ่งสำคัญ ลายผลิตของเราจึงต้องมีเครื่องเจียขอบจี้ไต้ให้ออกมาเรียบ พอจี้ไต้สำเร็จที่ดีนั้นนอกจากจะต้องแข็งแรงอยู่ทรงแล้ว ขอบงานที่เรียบจะทำให้ในขั้นตอนของการห่องานออกมาเรียบ ขอบงานก็จะสวยงามไม่เป็นคลื่น ทิป อีกหนึ่งจุดที่สำคัญก็คือช่วงรอยต่อระหว่างปลายเสียบกับไนล่อนบอร์ด ควรจะทำให้ส่วนนี้มีความเสมอกันให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะไม่เป็นสันเวลาช่างติดพื้นรองเท้า เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนหลังจากฟังเหตุผลทั้ง 3 ข้อไปแล้ว